สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับพี่น้อง คั่วหมี่โคราชครับ แซ่บๆ ครับ บ่ต้องหยังหลายครับมื้อนี้ คั่วหมี่โคราชจานเดียวล้วนๆ ครับพี่น้อง คิดอยาก แซ่บๆ เลยครับ ผักกับเฮาก็บ่มีครับมื้อนี้ นี่ครับ มามามาครับ มาแซ่บๆ บ่าวหรีดครับ ใส่หมู นี่ ขนาดเพิ่นมา เห็นไหมพี่น้อง คั่วหมี่โคราช เหนียวเหนียวนุ่มๆ พุ้นนะ มา แซ่บครับ ชุมชนพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนามาเด้อครับ บ่หยังหลายมื้อนี้ แซ่บๆ สไตล์บ่าวหรีดคือเก่าล่ะครับ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว คั่วหมี่โคราช สุดยอดแล้วครับ พุ้นนะ เส้นเหนียวนุ่ม ขอโทษขออภัยเสียงเพลงนำเลยครับ อยู่หลังบ้านเพิ่นมีงานครับ พี่น้อง นะ เส้นเหนียวนุ่ม แต่กี้บ่าวหรีดกินประจำเด้นี่ครับ แต่มาพักหลังบ่ได้กิน แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก โดนๆ กินเทื่อ ขอโทษขออภัยเสียงเพลงแหน่เด้อครับ เอาใจสายเส้นจักหน่อยเนาะช่วงนี้ แต่บ่าวหรีดก็มักนะครับ เมนูเส้นๆ แซ่บคัก สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ เส้นหมี่โคราชนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้านะครับเนาะ เอามาผัดมันสิเหนียวนุ่ม มันสิบ่คือทางอื่นครับ น้ำคั่วเพิ่นก็บ่คือทางอื่น ออกรสชาติพอดีพอดีเลย แซ่บครับ ที่จริงหอมเพิ่นบ่ใส่หลายจังซี่นะครับ อันนี้บ่าวหรีดใส่เป็นสีสันซื่อๆ ครับ หอม แซ่บ กินบ่เบื่อครับ ก็แม่นนี่แหละครับ คั่วหมี่โคราชนี่แหละครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะ คลิปนี้ คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ แต่กินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับ ขอโทษขออภัยเรื่องเสียงรบกวนนำเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ